ว่าได้ยินนำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าตามสัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อัปปลาทัง
คัมมัทเมพันเต
มัทเมภันเต
คัมมตุโนพันเต
มัทโนภันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ทวารตเยนะ
วาระเยนะ
กะตัง
กะตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อัปปลาทัง
คัมมตุโนพันเต
มัทโนภันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
คัมมามะพันเต
ธัมมามะภันเต
ข้าแต่หลวงพ่อปาน
ข้าแต่หลวงพ่อปาน
วัดบางนมโค
วัดบางนมโค
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มาขอแก้บน
มาขอแก้บน
ต่อหลวงพ่อปาน
ต่อหลวงพ่อปาน
วัดบางนมโค
วัดบางนมโค
ที่ได้ให้สัจจะ
ที่ได้ให้สัจจะ
ไว้แล้วนั้น
ไว้แล้วนั้น
บัดนี้
บัดนี้
ได้สำเร็จแล้ว
ได้สำเร็จแล้ว
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จึงมาขอแก้บน
จึงมาขอแก้บน
ด้วยไข่เก้าสิบเก้าฟอง
ด้วยไข่เก้าสิบเก้าฟอง
ต่อหลวงพ่อปาน
ต่อหลวงพ่อปาน
วัดบางนมโค
วัดบางนมโค
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบนขอแก้ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มาขอแก้บน
มาขอแก้บน
ต่อหลวงพ่อปาน
ต่อหลวงพ่อปาน
วัดบางนมโค
วัดบางนมโค
ที่ได้ให้สัจจะ
ที่ได้ให้สัจจะ
ไว้แล้วนั้น
ไว้แล้วนั้น
บัดนี้
บัดนี้
สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จึงมาขอแก้บน
มาขอแก้บน
ด้วยไข่เก้าสิบเก้าฟอง
ด้วยไข่เก้าสิบเก้าฟอง
ต่อหลวงพ่อปาน
ต่อหลวงพ่อปาน
วัดบางนมโค
วัดบางนมโค
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
มาขอแก้บน
มาขอแก้บน
ต่อหลวงพ่อปาน
ต่อหลวงพ่อปาน
วัดบางนมโค
วัดบางนมโค
ที่ได้ให้สัจจะ
ที่ได้ให้สัจจะ
ไว้แล้วนั้น
ไว้แล้วนั้น
บัดนี้
บัดนี้
สำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้ว
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จึงมาขอแก้บน
จึงมาขอแก้บน
ด้วยไข่เก้าสิบเก้าฟอง
ด้วยไข่เก้าสิบเก้าฟอง
ต่อหลวงพ่อปาน
ต่อหลวงพ่อปาน
วัดบางนมโค
วัดบางนมโค
อ่ะเอาขันหาขึ้นว่าง นะขึ้นว่างไว้ทึ่งๆว่างทับไปโลดนะ อ่ะยกจบยกถวายยกถวาย สาธุเออ อ่าแล้วก็ว่างไว้ กราบสามเทือ จุดธูปสามดอก อ่ะพุละสามดอกเด้อนะ เอาพ่อตู้มาหยังเกาะ
อันนี้ลูกหลานเขายังมาปรึกษาเพิ่น
เรื่องหยัง
เรื่องเนี่ยผู้แม่ตายไปแล้วเนี่ยสาแตงลูกไว้หากินแหงบ่ขึ้นอยากไม่เฮ็ดจังได๋ผู้คนเศร้าเดียวเลย
เอา
ลูกหลานมาปรึกษา
ไอ้เหี้ย เลี้ยวเลี้ยวไปก็ยังส่งเป็นตาย้านเด้อ <laughs> กราบสามเทื่อ อืม
มาปรึกษาผมมึงเรื่องเป็นฝ่าของเขา
อืมมีขันหานำมานำบ่
บ่ได้เตรียม บ่ได้เตรียมมาปรึกษาซะก่อนว่าซั่น
บ่เออ
ปรึกษากันเฮ็ดจังได๋จังได
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
จังสิแต่งมาใหม่ดอก
อันนี้เฮาเออ
เห็นบ่อาจารย์
มาถวายอันใด
อันจังสิให้ลูกหลานแต่งมาใหม่
บ่
มาปรึกษาซะก่อน